เสียมเสียมเขาบ่ได้ถอดออกจากเทื่อ อ่า
แมงวันหั่นนะไล่นี่กว่า
บ่เนาะ
สบายดีป้าลุงสบายดีทุกหม่องทุกบ่อน
มา
กูก็สิกินอ่ะ
พบพ้อกับบ่าวดุ่ยคือเก่านะมัน กินข้าวเที่ยงเนาะมัน
กินแบบลูกทุ่ง
อาหาร
อาหารแบบ
ตำมั่วตำบักหุ่ง
โอ้ย
แบบ
หัวจิโล
ครบชุด
จิหล่อป้
ครบชุด
อ่
นี
า
า
แกง่งัว
ของแฉะ
ยาดองเพิ่นว่าแก่
ยาดอง
ไรแมงวันพร้อม
โอ้ย
อ๋อตำมั่วตำบักหุ่งซนกัน
ถ้าไปถ้าไปแหลกบ่แซ่บแมงวันบ่ตอมนะ อืม
แนวมันแล้ว
อืม ถ้าแมงวันบ่ตอมนี่บ่แซ่บเลยสตำหง
เออ
อ่าลงมือลงมือ
อ่ะ
ลงมือบ่ เอา
มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ก็ไม่ใหญ่เพิ่น
กินปะ
ไปเมา
เจ้าพม่า แต่เสียงพระบุญมาพุ
อืม
ไปดี กินข้าวกินข้าว
ที่เขาออกมาบ่
มาเลยนี่
อืม อ่าเมียก็เห็นไปบังขักกันดอก
อ้าวสินาง ต่อไปดิ
อืม
เออนี่นี่
กินปะ
อ่ะมาพี่น้อง
อ้าว
อืม
อยู่เที่ยงนาน้อย
อืม
กินแต่กดดักสบายดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้ กินข้าวเที่ยงโอ้ย บางกล้อง
อืมรางวัลมาพอรางวัล
แม่ดู โอ้ยของธรรมชาติแมงวัน ก็มันบ่มีสารพิษหยังดอกแมงวัน เออ บ่คือยุงลายได้เนาะเนี่ยเออ นี่มีพิษได้แมงวันนั่น
ง่าย
อืม
จักสิกินตัวใดดี
เป็นยัง
มันยุงลายมันกัดมันก็ขายอยู่เนาะ
ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บ
มาอีกแม่บวง
ซื้อบ่เนี่ย
อืม
มาให้แม่นะ
บ่ซื้อบ่เนี่ย
อืม
อ้าวแต่ชื่อแต่ว่าเจ้ายืดแล้วที่ให้ชื่อบ่
เราเราซื้อ
ตำบักหุ่งตำเองพี่น้องแซ่บ
ร้านไผ่แล้วเราอะ ไผ่ได้อยู่เป็นละ เป็นเคยเขา
ให้ไปซื้อมาจ้าแม่
อืม
ยังอืมนั่น
สุดยอดเลย
แซ่บคักขนาด
แซ่บ
จังชื่อ สุดยอด
ครบชุดแล้วอยู่ในนี้
จิโลจิโปม
ใต้ อาหารใต้ดิน
หอยก็มี
อันนี้เบิดก้อนมันอันนั้นแซ่บ
ยอมกินเถื่อละคำ
หน่อยมันสิจีรอแล้วสิเบิดก่อน
เกลือแซ่บ
อ๋อ มันหมดแซ่บนั่นกิโลแล้วมันอยู่ใต้ดิน เพื่อจะขุดได้เพื่อจะว่าปน
เพื่อจะได้กินข้าวเที่ยงพร้อมกันกับ มีมื้อนี้และในปัตตภี
ตอนแม่มึง ใส่กิโลสมมติค่ะ
อร่อยเท่าไหร่
เนาะจะสามสิบ
ถึงราคาเผื่อไปหาคุดใช้นะ
ไม่ใช่ก็บ่มีดอกเขาพูดตัวตัวแล
พันน้องพี่น้องจนขาด
น้ำน้องอันน่าหน่อยนะแม่
นี่นะเขาไปเขาไปขุดได้ปะ
เข้าบริทมบ่แม่
ผม
เจ้าของกูตายมันบุญไปเขาขุดได้
น่าหน่อยนะบักโป้
อืม ก็เห็น
อืมตามมาหุ่งกันอยู่ แบบบ่มีใครลงเลยเนาะ
อ๋อเมื่อไปอ่านน้ำมา มือถือเนี่ยขุดอีลอย
พูดในนาเขานะ
ขอขุดเด้อว่าสัน
จ้า
พุทธเขาทมอยู่บ่
ขุดแล้วถมเด้อว่ะ
ว่าพุทธทมระวัง เดี๋ยวพวกวินาราคามันป่านบ่
แซ่บแห้งพี่น้องไม่มีใครวะ ไม่มีใครปากใครซีน
อืม กำลังหิวเลย
อืมมันถึงช่วงกินเลย
ง่ายดู ไม่ลงเลยนะ
อืม
อืม
อ่า
กำตำหูเฮิมบัดปั๊บโต คือแค่ผู้เฒ่าเลยบัด เนาะปะ
อืม
แซ่บบ่ปะ
แซ่บ
ตำหุ่งกับป้าเสียนกระปุด อันตอนมังหุ่งไง เง่าก็แล้ว
ตัวนี้
เอาตัวนี้ไปต้นตัวนั้น
บริใช้มักนาว ใช้มะขาม คนละรส
แซ่บขามมันแซ่บ
ตำบักหุ่งเพิ่มแซ่บแซ่บ
เออ
แซ่บแซ่บขามเด้
หักไว้
ข้าวจะกินกับปะตำหูไม่ใช่มาขามเนาะ อืม
มะขามครับ
อ่ะ
มันสุดยอดนะ
เธอบ่มีหมากมันก็ใส่ยอดมันมันยอดอ่อนมันเด้ แซ่บเด้
แต่มาหุงกับขวดที่หล่อมันก็บ่ถึงนะ
โอ้ย
แต่กี้เฮาบ่ได้กินแนวนี้เฮาน่ะตำใบกระโดนใส่หมดแดง
บ่ปะ
แต่เก่า
เจ้าอยู่ไผไผป่าอัน ตอนที่เฮาไปลักป่าอันไปเขาไปเห็น เขาลงปูแล้ว
จักเลย
อยู่ไผมันมาเพาะมันหุกเฉิดหนอสองคนนี่นะ เฮาก็จะจื้อบ่ลืม ไปเอากลางคืนได้เพีย
เนาะ
ป่าโขสโอ้
เฮาเวลากับเขากล้องนะคะ
อืมอืม
เฮ้ยมันก็สัตว์ลงเอื้อ ป่ากินมื้อใด
พาไปไหน
นี่พายเลยเนี่ย พายจากประเทศพายจากประเทศ โอ้ยตัวบ่เห็นเนาะตัวตัวเกิดมา ตัวเห็นเราอยู่บ่
หืม
ยังเป็นลมอยู่
นั่น
จะเห็น
พอขี้แปะเห็นบ่ แน่เออไม่ต้องถาม
ถ้าเกิดเกิดกับบักดุยเกิดแล้วเดี๋ยวไปซองให้ยังน้อย
เออ เออ อืม แบ่งขึ้นกับลุง
ก็บ่ได้น้อยเขาให้บ่จื้อ
น้อยฮะละ
ถ้าไปซื้อของ
เอาเกี่ยวเขาอยู่นะคะ
จังไร
เราอัน
อ๋อ
บ่มีหูปากกูเอาเลย
หิวเขาดิ
หิวข้าวแห้งพี่น้องเอ้ย
เฮาบ่เชื่อได้เกิดอยู่ในเถียงนาเนาะป่าเถียงนาเถียงเก่าเนาะ เออ เออเถียงทางเถียงอัน บุญแป้นเนาะเฮายังเจออยู่ ตอนไปตอนไปลักป่าเฮาบ่จื้อว่ามันแม่นมันแม่นไผ แม่นหมอผ่องมันบ่เชื่อเฮาบ่ฮู้ เออ
ได้พูดหนึ่ง พิจารณาพุทธบาท
ต้มมัน
อืม
เป็นแนวแซ่บ
ป่าจะกินเนาะป่าถ้าเห็นเลย หลวงปู่เราเห็นตุกปอง เลือกเอาเลยเพื่อน ตุกปองปักใหญ่เลย มันเข้าไปตัวน้อยแล้วบอกเลยปล่อย
ไอ้ตัวใหญ่บ่
ขายชื่อมันบ่อึด
นี่บักขนาดนี่เด็ก ไป ป้าตัวเปล่าดิ
ๆป้าเฮานะถือลงลีตะกี้กินหอดเดือนหนึ่งเดือนสอง
อืม โอ้ยว่าบ่
อืม ไผว่าจังบังหุง ปันเส้นข้าวปุ้น
เออกับพวกเออแหละยัน ยันป่าเพิ่นน่ะลักลักลงมาพายเฮาดิ เวียนคงเอออันนี้พวกเราเจ้านี่ เออ
หวงป่าบ่
เอออ่า
ว่า
เฮาไปอยู่ลุ่มเนาะม้อย
กลัวจิรอใหม่จะเด้อ
แม่นเอาดิแต่ว่า
บ่หมายดอก
มาไปกินข้าว
กินบ่รู้ได้กินเนาะป่าเนาะเจ้าเนี่ย
โอ้ก็บ่อึด
กบเขียดโอ้ยเขาจะไปเลี้ยงงัวละเมียเราไปเขียน บ่ได้กินแล้วไปเขียนนั่นไปตองนี่ก็ไปบ้านนี่ ปิ้งทอเขายังไปจับ
อิหยัง
กบ
โอ้
ตัวซ้ำนี่บ่กว่านี่ซ้ำไปจับ
โอ้ไปเลี้ยงงัว
ไป เออเราไปปิ้งให้ใส่ห่อเขาเลย
มาเนี่ยมื้อแลงไหนกินหยังกบ
อ่ะ
ตื่นแล้วนะไปตองนะ
อืม
ไปตองได้ชีพงโพงขุบไปโล
ไปน้ำโคกเลยนะ
ได้เซย
หน้าแถวหน้าปราสาทแถวหน้านั่นแหละโอ้ยแถวปราสาทน่ะกบอยู่อย่างเนี้ย
ส่องเข้าไปกับตาเหลือมเมาเมาอยู่
อ่ะ บ่รู้คือคู่มือนี่เด้อ
กูมือนี่มันอึบมันดับแล้วกูมือ
อ่า
คนหลายก็กบกูมื้อ
บ่จะได้เอาไปขาย
บ่แม่น
อืม
บ่แม่นคนหลายอืมเบิดนอนขาย
อืม
อืม
กันบ่ขายน่ะกินก็บ่ไหวกูมื้อ
เดี๋ยวว่าบ่มีครับข้าไปเบิ่งอยู่ร้านเจ๊ข้างบนกิโลละก็หลาย เอออย่าเอาเนาะมันจะไว้แบบเนาะ บ้านเฮาบ่มีเด้อครับ
อืม
อืม จะว่า คอยคอยท่วงอันอันนี้ยายอันนะ ยายหยังก็
เลยเลย
บ่ อย่าอาจ ปัดโธ่ขอคอยแต่คอยยังน้อยพุ่นเจ้าหาไอ้กบขายน่ะ อืมเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานน่ะ
อืม
เฮ็ดเพื่อให้ชาติมีแต่ขายกบ มาเดี๋ยวนี้ก็ยังหากบขาย <laughs> โอ้ได้ป่าว่ะเออเว้าแล้วมื้อแล้ววังวังวังแรกนี่แหละ
เราไปหาอยู่บ่เดียวนี้
ไปได้วังแรกเลยดิ
เราไปได้ยก
แม่ที่รอจับมาแคนเสือแม่
อือ อ่า
อืมก็ชอบเล่าลูกค้า
โอ้
นี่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 ที่เราตายจับแขนเสือเด้พี่
คืออ่ะ
อืม
น้อง
อืม
อืม
บ่เพิ่นบ่พับขึ้น
โอ้ ตำปนนี่มาโซพูลงไปเนาะ ยังแซ่บมันมันเลย ที่หรอ
มันเนาะ
อืม มันได้เลย
เริ่มมันแล้ว
เริ่มนะ
ตำมั่วเบิดก่อน
อืมตำหมดแซ่บ
อืม
จังให้ก็บ่ตำนะ
มันแรกทำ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 ออกมาซ่าครับเป็นหมูหุ่งไหม้พอดีเลย อันนี้ออกมาทอดออกมาทอดเนาะ
พอดีมันสุกเนาะ
อืม
อีได้ยายแล้วต่ำเศร้าต่ำแรงเลยป่ะ ร้านไฟจ้ะ
อืม
เออบ่อุ้งน่ะมัน
เออก็เมื่อแล้วต
มันเศร้าต่ำมึงพูดไปต่ำ
พวกหน่อยแน่ของมูน่ะ
งงเบิด
หักบ่ต่ำหลายเลย ต่ำพอดีกิน อืม
ำมันดำนะ
อืมหักต่ำ
ทุ่มทุ่ม
ส้มขามแซ่บ
สมคามสมโบราณ เจ้าไอ้แม่เนาะ แซ่บเลยสมคามเลย ก็สมน้ำคนละอย่างเลยเด้ แซ่บรสชาติ อืม มะนาวมีจัดโพดเนาะ มะขามมันแบบว่า มันไม่เห็น ขาม
อิ่มไหม
นี่แหละ
เป็นแบบ
กินจะหึงกินง่ายแท้
เอ้ย ลูกหล่อ ไผอันอันเผาต้มเครื่องในมื้อน่ะเจ้าให้มากินมื้อน่ะ
จังละ
มา มาไผมากิน มาไปที่เชิงน่ะ ต้มมื้อนะคันมันน่ะ หาไผ
เต็มหม้อ
ห้างเป็ดเนี่ยน่ะเบิดอีแม่เป็ดนะไข่เต็มห้างเบิด น่ะ
ประกอบพอดีอยู่นะเว้ย
อืม
โหเห็นขาไปกินเดียว
มาไผเอ้ย
กราบกล้องก็เลยเถอะ